สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกมของ One Piece Fighting Path นะครับ ก็จะพามาดูตัวละครตาเหยี่ยวมิฮอคเป็นตัวละครใหม่ล่าสุดนะครับไหนเพิ่งจะเข้าอันนี้มันก็ให้เราทดสอบโดยการที่จะลงภารกิจนะครับผมก็ผมจะพาดู skill คร่าวๆแล้วเราจะไปสุ่มเอาตาเหยี่ยวมิฮอคกันนะครับ มาดูว่าผมจะได้หรือเปล่าก็ค่อนข้างที่จะเท่และก็เก่งนะครับผมมาถึงกด skill สามปล่อยไปหอก็ skill ส่วนใหญ่ของตาเหยี่ยวก็จะเป็นตีระยะไกลนะครับผมนี่แม้แต่ skill ตีเฉยๆจังหวะที่ประมาณสี่หรือห้านี่แหละก็จะมีตวัดดาบปล่อยขึ้นพลังออกไปนะครับก็โอ้โหอย่างเท่ครับตัวละครใหม่นี้จะเป็นระดับ เอส เอส นะครับอยู่ในสาย อยู่ในที่สุ่มนะครับผมจะเปิดให้สุ่มพิเศษตั้งแต่วันนี้วันที่สามสิบนะครับผมถึงวันที่สิบสามของเดือนห้านั่นเองก็ใครที่อยากได้นะครับก็รีบที่จะสุ่มหาแล้วกันอันนี้มันจะให้กด skill ที่อยู่ขวามือข้างบนแต่เรายังไม่กดนะครับผมจะพาดู skill ของแต่ละอย่างนี่ดูตีปกตินะครับ ปล่อยในมีตวัดขึ้นดาบไปด้วยอย่างเท่ครับ นี่โดนหมู่ด้วยนะซึ่งแบบใครที่มีครอบครองผมบอกเลยว่าโกงมากๆนะครับ นี่หลังจากที่ผมไปลองสุ่มตัวของ เอเนลกับ S ผมไม่ได้เลยครับผมเกมนี้ตั๋วสุ่มก็แรกๆค่อนข้างที่จะหาง่ายนะครับเพราะว่ามันมีได้จากกิจกรรมของซันจิด้วยนะครับผมเล่นได้วันหนึ่งหรือสองวันนะครับผมเราก็จะได้สุ่มอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ครั้งเลยนะครับผมก็ใครที่ดวงดีก็ได้ตัวละครดีๆไปแล้วกันโอกาสออกตัวดีๆนะครับเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับเกมของ One Piece Epic เลยนะครับผมเหมือนกันเป๊ะเลย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ตัวแรงไป นี่ดูตาเหยี่ยวดู ulti นะครับผมโอ้โหอย่างเท่ครับ หล่อเกินดู ulti ตวัดทีเดียวโอ้โหดู ไอ้น้ำแข็งภูเขาน้ำแข็งหายไปเลยครับผมดูเลือดอื้อโคตรแรง ก็ทำภารกิจเสร็จสิ้นหน่อย เรียบร้อยเราฝืนนะครับเขาให้ทำภารกิจแต่ผมไม่ทำนะครับผมเราพามาดู skill เบื้องต้นก็เท่ก่อนก็เดี๋ยวไปด่านที่สามนะครับผมก็เดี๋ยวจบด่านสามเราจะไปสุ่มกันนะครับว่าตาเหยี่ยวจะออกหรือเปล่าก็มาถึงด่านที่สามแล้วนะครับผม ไหนดูท่าสองท่าสองก็เป็นท่าที่เท่นะครับหลังจากที่ปล่อย skill สองแล้วจะกดได้อีกครั้งหนึ่งก็คือจะปล่อยพายุหมุนไว้โหโคตรเท่ครับ ส่วน skill ที่หนึ่งจะเป็นการหนึ่งตวัดขึ้นดาบถ้ากดอีกที่หนึ่งจะเป็นการพุ่งแล้วก็ทำให้ศัตรูนั้นลอยขึ้นนะครับของตาเหยี่ยวปั๊บอย่างเท่ นี่ดู นี่ผมชอบที่เป็นแบบตีเฉยๆแล้วมีแบบตวัดขึ้นดาบลงไปด้วยครับโคตรหล่อ เอาละครับเดี๋ยวเราจะเคลียร์ด่านนี้ให้เสร็จสิ้นเดี๋ยวจะไปสุ่มเอาตาเหยี่ยวมิฮอคกันนะครับ มา วิ่งวนวิ่งวนเดี๋ยวดูไอ้นี่ทางบนเดี๋ยวดู skill หนึ่งนะครับแล้วก็กดอีกทีนึงมันจะพุ่ง ปั๊บนี่ตีตีตี ก็ปกติไหนเราตีเฉยๆก็เรียบร้อยหมดแล้วอะครับผมตีเฉยๆมันอย่างหล่อเลยปั๊บตวัดขึ้นดาบออกไป ดูตีดูตีเฉยๆนะครับผมตีตีแล้วก็ปั๊บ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 ฟาบห่ออย่างแท้ครับ มามามาดู ตวัดห่ออย่างบ้าครับผมตอนนี้ก็เรียบร้อยโดนโดน มาให้ตาเหยี่ยวผมโมโห ผมบอกแล้วว่าอย่าให้ตาเหยี่ยวโมโห คิวสามอะครับผมโหขึ้นดาบอย่างเท่ดู ulti ซึ่งตอนนี้นะครับดู ulti โหตอนไล่มันอย่างเท่เลยครับก็ไม่รู้ว่าตัวต่อไปจะเป็นตัวไหนนะแต่ตัวล่าสุดตอนนี้เป็นตาเหยี่ยวมิฮอคนะครับผม ไหนโหอย่างเท่แต่ว่าไม่โดนหัวหน้ามันเลยเว้ยไม่เป็นไรตาเหยี่ยวเราตีแรงครับเดี๋ยวดูท่าหนึ่งครับยกยกยก skill สองแล้วก็พายุหมุนโหดูพายุหมุนหลังจากที่หมุนอยู่เราก็ไล่ตีได้อีกปกตินะครับผมไหนดูอย่างเถื่อนนะครับผมแม่งเถื่อนเกิน อือหืออือหือโคตรเท่ครับใครที่เป็นแฟนคลับไหนวันพีชนักดาบอันดับหนึ่งก็ไม่ควรพลาดที่จะหาไทเหยี่ยวมิฮอคมาใช้งานนะครับผม เจอกับโรโรโนอาโซโลหน่อยหอนี้เหมือนฉากที่ตอนไปเอา เอาซันจิมาเข้าพวกนี่หว่าเออโซโลเราจะมาสู้ไตเหยี่ยวมิฮอคเราได้ไหน โอ้โหดูอย่างเถื่อนนะครับ combo ไปตีใน arena นี้ผมบอกได้เลยว่าไม่ได้ขยับแน่นอนเพราะว่า skill ทุก skill ของไตเหยี่ยวมิฮอคอ่ะเหมือนจะล็อกเป้าได้ด้วยนะครับตอนที่กดปล่อยขึ้นดาบไปแล้วแล้วพุ่งอีกทีนึงอ่ะมันจะเป็นการล็อกฝั่งตรงข้ามเลยนะครับถ้าอยู่ในระยะนะหรือว่าโกงมากนะครับไหนไหนไหน ไหนรัวๆครับพายุ โอ้โหเท่เกินก็ถือว่าสุดยอดนะครับเอาละครับผมเอาเป็นว่าตาเหี่ยวเราเข้าเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราไปสุ่มหาตาเหี่ยวมิฮอคกันนะครับผมซึ่งตอนนี้ตั๋วสุ่มผมไม่มีเลยนะครับแต่ผมมีไอตัวของผลปีศาจอยู่ สองพัน แต่ผมจะขอไปซื้อ สิบ ใบนะครับเพื่อที่จะมาสุ่มให้ทุกคนดูอันนี้ผมไป ผมเอาไปสุ่มกับบาร์ที่เป็น S กับ เอ เนล ไปหมดแล้วนะครับ สามสิบสี่สิบ ทีคือไม่ได้ตัวอะไรมาเลยนะครับได้แค่ระดับ S เป็นนามิตัวเดียวนะครับเดี๋ยวมาเอาตาเหี่ยวมิฮอคกันดีกว่าว่ามันจะออกหรือเปล่านี้ก็ขอวาดตามรูปภาพตัวอย่างข้างบนขวามือนะครับผมเป็นหน้าคน นี่เอาขอเอาให้เหมือนที่สุดนะครับผมแต่ผมเป็นคนที่วาดรูปไม่เป็นเลยอะครับก็ขอให้มันใกล้เคียงที่สุดละกันในสายตาแล้วก็ทรงผมนะครับผมสูงขึ้นไปหน่อย เป็นจมูกไหนเหลือปากอะครับเดี๋ยววาดปากเสร็จก็จะปล่อย มาโอเคนะครับมาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่า ตัวที่หนึ่งนะครับเป็นอ๋อเป็นโคบี้นะครับโคบี้ก็ เอาวะเอามาไว้ก่อนดีกว่าได้เป็นเศษ ไหน มาตัวที่สองทั้งหมดสิบตัวนะครับเราสุ่มสิบให้สีม่วงอ๋อโอโซฟวิ่งมาอย่างไว ตัวที่สามนะครับ เฮ้ยสีส้มอะครับเป็น S หรือ เอส เอส เฮ้ยตาเหี่ยว
力だけの剣に強さなど。
โอ้โหตาเหี่ยวมาเฉยอะครับใช่ เอส เอส ไหมเนี่ย ก็น่าจะเป็น เอส เอส นะครับผมไหน เอส เอส จริงๆด้วยโอ้โหดวงดีเกินนะครับผมก็ได้ตาเหี่ยวมิฮอคเฉยครับแคปภาพหนึ่งทีไปเลยนะครับผมก็โอ้โหสุดยอดนะครับผมไม่มีอะไรที่ดีใจขนาดนี้แล้วหรือว่ามันฟุกวะเนี่ยแต่ rate การออกมันน่าจะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับผมก็ดวงดีเกินอันนี้ก็ตัวที่เหลือได้อะไรก็ไม่สนใจแล้วครับขอให้มีตาเหี่ยวตัวเดียวนี้ผมก็ดีใจแล้วนะครับผมแม่อะไรจะดวงดีขนาดนี้ครับ ก็ไหนแคปภาพอย่างเดียวนะครับช่วงนี้ได้ตาเหี่ยวซึ่งแบบหลังก่อนหน้านี้ไปสุ่มมาหลายทีนะครับไม่ออกสักทีหนึ่งไม่ว่าจะเป็น เอส เอ Nel ตัวละครที่เป็นระดับ เอส เอส นะครับแม่งไม่ได้พอกิจกรรมตาเหี่ยวเข้าเราได้ตาเหี่ยวเฉยครับผมดูตาเหี่ยวเราไหนพลังเริ่มต้นพันห้าอย่างหล่อนะครับเดี๋ยวเราจะมาอัด
世界一の剣豪になることだ。この距離で外すことは万に一つもありえぬ。虫けらの顔など
เลเวลของตาเหี่ยวนะครับตาเหี่ยวก็ถือว่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดที่ถือว่าโกงที่สุดก็เป็นได้นะครับหลังจากที่ตอนแรกผมพาดู
いちいち覚えちゃいない。
skill คร่าวๆก็ถือว่าโกงมากๆเลยเนาะถือว่าดีมากนะครับเดี๋ยวเรามีอะไรเราจะอัดมันให้หมดนะครับผมซึ่งผมบอกว่า ตาเหี่ยวนี้ผมบอกได้เลยแม่งเกรียนสุดๆเรื่องของการตีคนเดี๋ยวเราจัดตัวละครให้เต็มนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปตีคนคลิปนี้ผมจะขออัดตัวละครทั้งหมดไว้คร่าวๆก่อนเลยนะครับผมนี่อย่างหล่อครับเดี๋ยวเริ่มที่อัพเลเวลให้มันก่อนเลยแล้วกันตอนนี้ผมเลเวลอยู่ที่ยี่สิบมันจะอัดได้ตามเลเวลของตัวละครหลักนะครับคือถ้าเลเวลหลักเราขึ้นสูงแค่ไหนเราอัดเลเวลของตัวละครได้เยอะแค่นั้นนะครับตอนนี้ได้แค่ยี่สิบอันนี้ก็ใส่เท่าที่มีไปก่อนนะครับ ไหนเป็นการเสริมพลังใส่ไปก่อนมีอะไรก็ดึงมาใส่ให้หมด ไหน combo นามิ combo นามิใช่ตัวนามิหรือเปล่าวะส่วนอันนี้ยังไม่มีการ์ดตรงสายเลยนะครับอันนี้จะเป็น skill พิเศษนะครับถ้าเราใส่ให้ตัวละครไหนตัวละครนั้นก็จะมีนะครับอันนี้ ผมขออัดของสโมเกอร์ไว้ก่อนละกันเพราะว่าเดี๋ยวอนาคตจะปั้นสโมเกอร์อยู่นะครับผมมันเป็นตัวควันที่เป็นแบบ อะไรเอามาเล่นแบบขำๆแล้วกันเนาะนี่อัดเอา stack เบื้องต้นของมันนะครับมาตันที่เลเวลยี่สิบ ก็เอาไปใส่สโมเกอร์จะได้เนาะส่วนเดี๋ยวตาเหี่ยวเดี๋ยวผมไปอัพตรงที่เป็นรูปหัวใจนั้นเอาการ์ดของตาเหี่ยวมาใส่อีกทีหนึ่งละกันสำหรับท่าที่สี่นะครับ นี่มีอะไรใส่ให้หมดเดี๋ยวการ์ดพวกนี้เราสามารถหาได้เหมือนเดิมนะครับมีลง drop ในด่านเพื่อที่จะเอามาอัปเดตการ์ดได้เนาะ ก็ไหนทำอะไรได้เราต้องทำหมดเลยนะครับเพื่อตาเหยี่ยวตอนนี้พลังอยู่ที่โหเพิ่งจะ สี่พัน ก็ขออัพขออัพความแรงของ skill ต่างๆหน่อยนะครับอันนี้ก็มา drop มา drop หน่อยกดสีฟ้านะครับมันจะเป็นการ drop ถ้าจะกดอีกครั้งก็จะเป็นสีส้ม แต่ถ้าเอาเราจะพอก็กดสีฟ้าเพื่อที่จะออกมานะครับผมนี่ เอาให้แรงขึ้นนะครับ สี่พันหนึ่งร้อย แล้ว drop หน่อย drop หน่อย นี่สีเหลืองกดเอาอีกนะครับผมมันน่าจะใช้อันเดียวกันเนาะน่าจะอันเดียวกันแหละ นี่นี่อัพอย่างเดียวครับรัวๆตอนนี้ขอเพิ่มพลังเพื่อที่จะเตรียมตัวไปลง arena สำหรับตาเหยี่ยวผมนะครับเดี๋ยวจะขออัดเลเวลตัวละครหลักเพิ่มด้วยนะครับเพื่อที่จะปลดล็อก stack ที่หนึ่งนี้ไปอัพ skill ขั้นสองขั้นสามอะไรก็ว่าไปนะครับตาเหยี่ยวเราต้องแบบแรงที่สุดแล้วกันเพราะว่ามันเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยอะครับมันต้องโหดอยู่แล้วเนาะ นี่ skill เบื้องต้นเราก็ได้รับชมกันไปแล้วตอนนี้เพิ่งจะ สี่พันห้าร้อย เองอะครับผมเดี๋ยวขอเวลาไปหาการ์ดหาอะไรเพิ่มเติมหน่อยเนาะ
虫けらの顔など
สำหรับตาเหยี่ยวเราก็โหถือว่า
いちいち
อย่างเท่ครับผมใครที่ดูแล้วชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
覚えちゃいない。
Subscribe ให้ด้วยนะครับผมนี่อัพการ์ดเพื่อที่จะเอาอัพหัวใจเอาการ์ดตาเหยี่ยวมาแล้วกันส่วนคลิปหน้านะครับผมจะพาทุกคนไปตะลุย arena นะครับผมก็ตัดคลิปคลิปนี้ไปจะอัดตาเหยี่ยวขึ้นให้ได้แบบโหดที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แล้วกันเนาะใครที่ไม่อยากพลาด
虫けらの顔などいちいち覚えちゃいない。力だけの剣に強さなどない。
arena ตาเหยี่ยวมิฮอคว่าจะโกงและเกรียนขนาดไหนนะครับฝากกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้เวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆนะครับผมจะได้ไม่พลาดเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมแล้วก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วนะครับคลิปหน้าก็อย่าลืมมารับชมกันใหม่ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ